สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับเราอีกแล้วนะครับ
เราจะทำการไปลอยอวนปลาครับ
หลังจากที่หายไปนานครับผม
กำลังโหลดของมันอยู่ วันนี้น้ำดีลมดี
วันนี้เราก็จะมาวางอวนปลาโม่งกันนะครับ ช่วงนี้หาดพาราปลาโม่งเข้าเยอะมากเลยครับผม ช่วงระหว่างรออวนปลาโม่งก็อาจจะแวะตกหมึกสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับอวนปลาโม่งของเราก็ได้ปล่อยลงสู่น้ำทะเลเรียบร้อยครับผม
Wow.
บรรยากาศยามเย็นก็ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาลุยตกหมึกกันและนี่ก็คือแต้มแรกของวันนะครับ
มาแล้วครับ โอ้ระหว่างรอ อวนแล้วก็มานั่งตกหมึกรอกัน
เป็นหมึกหอมครับไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ไซส์น้อยครับไซส์จิ๋วแต่แจ๋ว
แหมหาดพาราของเราก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ
นี่ ตัวที่สองครับตัวที่สอง
หลังจากนั้นนะครับกัปตันของเราก็จัดแต้ม2 กันมาติดๆเลยนะครับผม
มาแล้วมาแล้ว
Wow.
เป็นหมึกหอมอีกแล้วครับผมนี่นะฮะแหมพ่นหมึกใหญ่เลยนะครับ
โอ้แต้มที่สามตามมาติดแต้มที่สามผมนั่งตกแบบ
แหมวันนี้เขาหมานจริงๆนะครับผม ไตของเรา
คันข้างๆไม่ได้อะไรเลย
แหมตัวนี้ไซส์ค่อนข้างสวยหน่อยครับ
ไฟกำลังผัดกะเพราด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ร่วมทริปนะครับว่า รู้สึกยังไงนะครับที่ตกหมึกไม่ได้เลยสักตัวนะฮะ
คุณรู้สึกไงครับ
รู้สึกอยากกลับบ้านครับเบื่อการตกหมึกแล้วครับ
มันเป็นยังไง กุ้งมันไม่เป็นธรรมชาติบ่ ตีไปไม่ถึง5 ทีซัดมาอีกตัวหนึ่งแล้วตัวที่สี่ เอาละ โอ้ยสี่แต้มอุ้ยเหี้ยกัด
จังหวะนี้ผมก็โดนหมึกกัดด้วยนะทุกคน
โอ้ย
และแล้วเขาก็ทำสำเร็จนะครับ
โอ้ยตะวันตกดินมาแล้วครับ
หมึกตัวแรกของเขานะครับผม
โอ้ย
Yes!
กินป่า หนึ่งแต้มคุณค่าที่เราคู่ควร
ไอ้เหี้ย
ยิ่งช่วงหัวค่ำหมึกยิ่งจับดีนะครับทุกคนไซส์ก็เริ่มตึงมือขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ตัวนี้ตัวที่ 30มาอีกแล้วหัวน้ำดำ ดีมากครับผม อย่าซ่วงอย่าก๊อป
Wow.
หลังจากที่เราตกหมึกกันมาสักพักนะครับก็ได้เวลากู้อวนกันแล้วนะครับผม
โอ้ยเป็นหมึกเล็กจังวะ
และนี่ก็คือผลงานในการกู้อวนของเรานะครับ
ครับ6:40 กว่าแล้วครับ เริ่มเก็บอวนแล้ว อันนี้ปลาโม่งนะปลาทู มาเป็นแผ่นเลยครับ รอดูผลงาน
นี่นะครับปลาที่ได้ก็เป็นปลาทูหรือเขาเรียกกันอีกอย่างว่าปลาทูโม่งนะครับผม วันนี้ก็สบายหน่อยนะครับมีฟั่นช่วยสาวครับ ไม่งั้นเยอะกันปวดแขนเลยนะครับผม
นี่ครับปลาทู
นี่นะครับไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมปลาทูโม่งของเราครับ
Wow.
ตัวช่วยพิเศษครับตัวช่วยพิเศษ
แบบนี้มีกำลังใจปลดเลยครับผม นี่นะครับเพื่อนๆถึงจังหวะติดนะครับติดเป็นกระจุกเลยนะครับผม
มาอุ้ยมะม่วง โอ้ยจังจัง
โอ้โห แบบนี้ปลดกันมันเลยครับ ในระหว่างที่ผมกำลังสาวอวนอยู่นั้นมันมีหมึกศอกมาตามกินปลาในอวนของผมครับ
ใส่กระป๋องแยก มาแล้วครับผม
ผมก็ได้ทำการตีโยลงไปนะครับปรากฏว่ามันก็กินโยของผมอีกครับ
ฟึบฟึบฟึบอุ้ย
เรียบร้อยครับหมึกศอกตัวนี้เสร็จเราครับผม
จัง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 
และนี่ก็คือผลงานปลาหมึกนะครับและปลาที่เราได้นะครับในวันนี้ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมนะครับช่วงนี้ก็จะพยายามตัดคลิปให้พี่ๆชมกันบ่อยๆนะครับขอบคุณมากเลยครับผม